ห้องพักคืนนี้ของเรา ราคา 950 บาทแล้วมั้ง สิเตียง เฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม อ๋อมีเก้าอี้ด้วย มีกระจก กระจกบานใหญ่เลย ดิ บานเต็มตัว ส่วนด้านตรงนี้เป็นห้องน้ำตรงนี้โถไฟฟ้าด้วย อ้าวเมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลย นี่เป็นไฟฟ้าอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเองเปิดเอง ว้าวมีอ่างด้วย จะได้ใช้หรือเปล่านะ แล้วด้านนี้เป็น rain shower ห้องน้ำ ใหญ่นะ เฮ้ย อ่างเว้ย ไปดูดิ ไปดูเตียง นอน โอ้ยเตียงนุ่ม โหชอบเลยอะเตียงนุ่มจริงสบาย เด้ง นุ่มเราชอบเตียงนี้ ที่มันแบบไม่ได้เด้งอ่ะมันนุ่ม มีหมอนหลายใบด้วย มีหมอนให้6ใบ ดีนี่ชอบ ด้านนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ใช่ปะอ๋อไม่ใช่ เราเพื่อตู้เสื้อผ้าเว้ยอันนี้ไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า เปิดมันเป็นอ่างน้ำ ดี ปะเดี๋ยวดูห้องน้ำใหม่ เราเดินมาห้องน้ำใช่ปะ ทะลุไปห้องนอนเลย นี่ดีป่ะ ปุ๊บปุ๊บ ปิดกัน ว้าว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  อึดอึดติด กลึง ด้านนี้เป็น ไม่มีระเบียงนะตรงนี้ ไม่มีระเบียง เดี๋ยวเราไปต่อสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำด้วยที่เนี่ยแล้วก็ มีอะไรอะ sport club เป็นฟิตเนส มีน้ำให้2ขวดมีกาแฟให้2ซองแอร์เป็นแบบฝังแบบนี้เลย ตู้เย็น ในตู้เย็นมีอะไรบ้าง ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย ในด้านนี้ ส่วนตรงนี้ มีตู้เสื้อผ้าจริงๆแล้ว มีตู้เสื้อผ้ามีเตารีด นะมีเตารีดแล้วก็มีเซฟ
ทั้งหมดนี่คือได้
ตรงไหน ตรงด้านนี้เป็นฟิตเนส มันเปิด6 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม จะมีเครื่องอยู่3เครื่อง มีเครื่องอะไรบ้างเนี่ยมีเครื่องวิ่ง เครื่องเรียกอะไรเครื่องเดินนะเนี่ยเครื่องเดิน ปั่นจักรยานซิทอัพมียกเวทด้วย เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันดีกว่าเดี๋ยวเราโดดน้ำตรงนี้กันนี่ ฮ่าเราเล่นน้ำ แป๊บหนึ่งเราไปเล่นน้ำแล้ว